เอ่อ การ์ตูน แพรวา สัปดาห์หน้า วันที่สิบหก เป็นวันอะไรเอ่ย
วันหวยออกนะสิน้ำขิง แม่ฉันก็คงวุ่นตามเคย
มันก็เป็นซะแบบเนี้ย วันเกิดของฉันเหมือนถูกต้องคำสาป ไม่เคยมีใครจำมันได้
เอ้า ไอ้สายฟ้า เป็นอะไรวะ เคล็ดขัดยอกหรือไง
ก็เออดิ เมื่อคืนข้านอนตกหมอน ว่าแต่พวกเอ็งสองคนนี่ชื่อ
ไอ้เพื่อนระยำเอ้ย เอ็งเป็นปลาทองกลับชาติมาเกิดหรือไงวะ ขี้ลืมเป็นที่หนึ่ง ข้าชื่อวิทย์ ไอเนี่ยชื่อแซน
หมอเนี่ยชื่อสายฟ้า ขี้ลืมสุดๆ ขนาดคนความจำดีๆ ยังไม่จำวันเกิดฉันเลย นับประสาอะไรกับหมอนี่ เอ เมื่อกี้เสียงมันเหมือนอะไรร่วงลงพื้นเบาๆ นี่มันบัตรประชาชนนี่หว่า เอ หน้าตาแบบนี้ชื่อนี้
เฮ้ยเฮ้ยประเด็นคือ เอ็งจำห้องเรียนเขาได้หรือเปล่า ไอ้คนขี้ลืม
<laughs> นั่นดิ
เฮ้ย เธอ เดี๋ยวก่อน หน้าเหมือนในบัตรเปียบ มีอะไรกับฉันงั้นเหรอ ก็นี่ไง บัตรประชาชนเธอน่ะ มันร่วงอยู่ ขอบคุณนะสายฟ้าที่เอามาคืน ฉันชื่อน้ำขิง แต่ว่านายไม่ต้องจำชื่อฉันก็ได้ ฉันว่านายคงจะลืม นี่ความขี้ลืมของฉันมันดังกระฉ่อนเชียวเหรอ <laughs> ก็ทำนองนั้น มีแต่คนเขาพูดกันว่าคนอย่างนายเนี่ยจำชื่อใครได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรอก ไม่หวังดีกว่า ยังไงหมอเนี่ยก็คงเป็นคนแรกที่ลืมวันเกิดเรา ถึงแม้เขาจะเห็นในบัตรประชาชนก็ตาม ฉันขอลั่นวาจาเลย ถ้าชาตินี้มีผู้ชายคนไหนจำวันเกิดฉันได้แล้วก็ แต่งค่ะ เอ๊ะ วันนี้พ่อกับแม่อยู่ แล้วนั่นรถใคร
อ้าว น้ำขิง อีฟนิ่งลูก พ่อกับแม่บินกลับมากระทันหัน
มีเรื่องด่วนเหรอคะ
ใช่จ้า ต้องมาคุยกับหุ้นส่วนคนสำคัญ ขึ้นมาสิ มาไหว้คุณขิมกับคุณแทนคุณ
อ้าว สวัสดีจ้า ลูกสาวคุณใบบิวกับคุณดินเนี่ย หน้าตาน่าเอ็นดูเชียว
เอ้า พ่อตัวดี รับสายสักที มาที่บ้านหลังสีชมพู ข้างหลังคาเฟ่ในเมือง เดี๋ยวนี้เลยจ้ะ จ้า แม่ไม่ได้จับคู่ดูตัวหรอก เพราะอย่างแกผู้หญิงคนไหนคบด้วย แม่สงสารเขา เอ่อ สวัสดีครับ เฮ้ย นี่เธอเป็นลูกสาวบ้านนี้เหรอ เอ้า สายฟ้า นายเป็นลูกชายของหุ้นส่วนพ่อกับแม่ฉัน อ้าว ดีดี รู้จักกันเหรอจ๊ะเนี่ย พ่อกับแม่ฉันน่ะ เป็นนักธุรกิจทั้งคู่ ส่วนใหญ่ก็ง่วนอยู่กับการไปดูงานต่างประเทศ งั้นเธอก็อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวนะเหรอ มีแม่บ้านแวะเวียนมาเป็นระยะระยะน่ะ แต่แกก็แค่มาช่วยทำความสะอาดแล้วก็ไป ชีวิตฉันน่ะนะ ขนาดพ่อกับแม่ยังจำวันเกิดฉันจริงจังไม่ได้เลยสักปี พวกเขาจะนึกขึ้นมาได้ก็ตอนที่โซเชียลมันแจ้งเตือน ยิ่งเพื่อนสนิทฉันก็ยิ่งแล้วใหญ่ เอาล่ะ ขอตัวก่อนนะ
อรุณสวัสดิ์จ้า น้ำขิง
จ้า อรุณสวัสดิ์นะการ์ตูน
อรุณสวัสดิ์นะน้ำขิง เมื่อคืนน่ะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้หรือเปล่า
เฮ้ย เข้าเที่ยงคืนคืนนี้แล้วนะ ยายการ์ตูน ยายแพรวา ก็จำไม่ได้ตามเคย
เฮ้ย ไอสายฟ้า up level ยืนมองสาวเหรอวะ
เซลทันทีเลยนะ ยายนั่นน่ะ เป็นลูกสาวของเพื่อนพ่อกับแม่ค่ะ
เอ็งพร้อมจีบสาวแน่เหรอ คนขี้ลืมแบบเอ็ง เดี๋ยวก็ลืมแฟนไว้ตรงสี่แยก
อ้าว ไอ้พวกนี้ดูถูกนี่หว่า เอาเถอะ ฉลองคนเดียวก็ได้ เดี๋ยวไลน์ไปบอกคุณแม่บ้านให้เตรียมเค้กเอาไว้ให้ วันนี้พ่อกับแม่อยู่สิงคโปร์ ไม่ได้มีท่าทีว่าจะบินกลับมา แสดงว่าลืมนั่นแหละ เรียบร้อยแล้ว งั้นป้ากลับก่อนนะคะ คุณหนู ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เฮ้ย ชาติที่แล้ว ฉันทำกรรมอะไรเกี่ยวกับวันเกิดเอาไว้หรือไงนะ มันถึงได้วนลูปเหมือนกันทุกปีแบบนี้น่ะ เอาล่ะ เที่ยงคืนแล้ว Happy Birthday นะ น้ำขิง เสียงมาจากหน้าบ้านเราแน่ๆใครมาล้อเล่นอะไรเนี่ย สายฟ้านี่นาย ลงมาสิน้ำขิงเนี่ยของขวัญของเธอนะ เป็นไปได้ยังไงคนขี้ลืมแบบนายเนี่ยนะ นายไม่ได้มี เฟซบุ๊ก ไอ จี ของฉันนี่นี่นายจำมาจากบัตรประชาชนเหรอ นั่นสิแปลกชะมัดที่ฉันยังจำได้ทั้งชื่อแล้วก็วันเกิดเธอ Happy Birthday นะน้ำขิง <laughs> ขอบคุณนะยุ่งแล้วสิฉันลั่นวาจาเอาไว้ด้วยถ้าหนุ่มคนไหนจำวันเกิดฉันได้แต่งค่ะ โอเคครับ <laughs> บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นพรหมลิขิตก็เป็นได้
ยายพันธุ์เธออยู่นี่เองแย่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันมาเบลแพท
วันนี้ห้องเราไม่มีคนนำสวดนะสิเธอไปสวดแทนได้ไหมพันธุ์ นะเธอไปสวดเถอะนะไปนำสวดขอร้องแหละเธออ่านหนังสือคล่องที่สุดในกลุ่มพวกเราแล้ว
แล้วกันฉันเนี่ยนะแล้วคนที่นำสวดประจำล่ะไปไหน
ก็พวกนั้นน่ะวันนี้ไม่มานะสิ
ได้ไงปัดความรับผิดชอบแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยวันนี้เวรพวกเขานี่นา
คือว่าฟาริมเป็นไข้ข้าวไปสอบชิงทุนส่วนฟูจิก็ท้องเสีย
อะไรกันเนี่ยเมื่อวานฉันเพิ่งไม่สบายเสียงยังแหบอยู่เลยแล้วจะให้ฉันนำเนี่ยนะ
พันเธอเป็นความหวังของหมู่บ้านนะเป็นอันว่าตกลงใช่ไหม วันนี้เวรห้องพวกเธอนะใครนำสวดล่ะรีบลงไปเลยจ้ะ ค่ะครูเคลพันเป็นคนนำสวดค่ะ
มาเบลให้ฉันไปจริงดิ
ใช่ เธอนั่นแหละพันขอร้องละนะไปเถอะ
ฉันไม่เคยนำสวดซะด้วยครั้งแรกเลยว้าวุ่นสุดๆรู้สึกเหมือนใจจะหลุดออกมา
รออะไรอยู่เปิดไมค์แล้วเริ่มพูดได้เลยพัน
อะเออตะเตียเอ้ยเตรียมตัวสวดมนต์ มาเบลใช่แบบนี้เปล่า
หันมาถามแบบนี้ได้ยังไงท่องๆต่อไปสิพันเปิดไมค์แล้ว
เอ่อสุบัติปันโน
อะไรกันเนี่ย
เอาล่ะวันนี้มีคาบพระพุทธศาสนาของครูต่อพอดีไหนบอกมาสิเมื่อเช้าเนี่ยใครเป็นคนนำสวดมนต์ เฮ้ยมองมาที่ฉันกันหมดเลยตายแล้วพันชีวิตเธอไม่สงบสุขอีกต่อไปแล้ว อ้าวเป็นเธอเองงั้นเหรอพันถ้าเธอรู้ตัวว่าต้องนำสวดเนี่ยทำไมไม่ซ้อม รู้ไหมว่าครูมอต้นเขาเอ็ดมาว่าเด็กห้องนี้นำสวดไม่เป็นเสียเวลาคนอื่นเขายืนรอ เอ่อคือครูปุ้มปุ้ยคะมันไม่ใช่ อย่าพูดแทรกขึ้นมาทีหลังถ้าทำแย่กว่านี้ฉันต้องทำโทษเธอนะโตแล้วเป็นตัวอย่างให้รุ่นน้องบ้าง โถเอ้ยกรรมของฉันแท้ๆฉันไม่เคยนำฉันก็ผิดเลยเหรอแค่นำไม่เป็นก็ผิด
โอ้โอ้เพื่อน ไม่เป็นไรนะ คิดซะว่าเล่นเกมแพ้ เล่นใหม่ก็ได้
พันถ้าเธอไม่อยากนำสวดอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ก็ไม่ต้องมาไปเลยสิเขานำสวดแบบรันห้องไม่ใช่เหรออาทิตย์หน้าก็ของห้องสามนี่
นั่นมันก็จริงอยู่หรอกนะ โจ
ก็จริงของนายโจถึงจะโดนบ่นแต่ฉันก็ไม่อยากขายหน้าอีกแล้วอ่ะ
พัน เธอไปนำสวดแทนพวกเรามาเหรอ ขอบคุณมากนะ
ใช่เรารู้เรื่องหมดแล้วนะอย่าทำหน้าเศร้าเซ็งเบื่อโลกแบบนั้นสิพัน เฮ้ยจะให้พูดยังไงดีล่ะฟูจิข้าวฟาริม
พันไม่เคยนำสวด สวดไม่เป็น ก็เลยโดนครูปุ้มปุ้ย สวดเข้าแทนชุดใหญ่นะสิ
เฮ้ยพวกเราขอโทษนะพันที่ทำให้เธอลำบากน่ะ เอาล่ะเอาล่ะมันผ่านมาแล้วนี่ช่างมันเถอะ ไอไอก็รู้ที่ครูปุ้มปุ้ยเอ็นดูไอที่สุดมันก็เป็นเพราะว่า
ก็นั่นล่ะค่ะครูปุ้มปุ้ย ไอก็เลยอยากให้ครูปุ้มปุ้ยเนี่ย ใจดีกับนักเรียนคนอื่นๆ เหมือนที่ใจดีกับไอซ์จะได้ไม่ผิดสังเกตเรื่องที่เราเป็นคู่เลสกันนะคะ
ก็ได้จ้ะไอครูจะใจเย็นลงทำเพื่อไอให้ไอสบายใจนะ
อะไรกันเนี่ย อย่างกับซีรีส์เกาหลี มาเรียนวันแรก ฉันก็ได้ยินอะไรดีๆเลยฮะ
อะไรนะโจบ่ายวันนี้หลังคาบสุดท้ายให้ไปเจอกันที่ดาดฟ้า ครับผมไปให้ได้ล่ะ เดี๋ยวสิยายเฟียสเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเรียนห้องเราจะจ้องอะไรนักหนาเนี่ย ฉันสอนเธออ่านคำยากๆได้นะฉันประทับใจในตัวเธอมากที่วันนั้นเธอไปนำสวดทั้งที่สวดไม่เป็น ตั้งใจจะบอกอะไรกับฉันกันแน่ คือฉันชอบเธอน่ะพัน เราลองมาคบกันได้ไหม
นำสวดเป็นเหตุตกผู้ได้แล้วหนึ่ง จะมาชวนไปกินไอติมสักหน่อยสงสัยต้องไปกันเองแล้วล่ะมาเบล หน่อยเล่นผู้ที่ฉันเล็งซะแล้วมีหน้าล่ะฉันถึงได้ไม่ถูกชะตากับหล่อนเอาซะเลย ว่าแล้วเชียวเฟียสว่าเธอน่ะมีพิรุธ นี่มันกล่องของขวัญที่โจซื้อให้พันนะแอบขโมยมาตอนที่พวกเราซ้อม leader กันเหรอ
ว่าไงนะแพทมาเบลไม่นะรองเท้าของฉันที่โจซื้อให้
ฮะแล้วไงล่ะก็ฉันหมั่นไส้เธออย่างน้อยมันก็พังไปแล้วสมน้ำหน้า
โจเขาตั้งใจเก็บเงินซื้อให้ฉันนะมันแพงมากด้วยเธอกล้าดียังไงเฟียส โอ้โอร้องทำไมคุณแฟนนั่นน่ะของปลอมนี่ต่างหากของจริง อ้าวแพทมาเบลแสดงว่าเธอสองคนก็รู้ พอดีว่ามีผู้หวังดีบอกมาเราก็เลยรู้กันหมดนี่แหละถึงได้ซ้อนแผนนี่ไง
อะอะไรกัน
ช่วยไม่ได้นะริอาจเป็นหัวขโมยโดนเรียกไปห้องปกครองแน่นอนสุขสันต์วันเกิดพัน ที่ไอซ์ส่งมาว่ายังไงนะจ๊ะมีนักเรียนคนหนึ่งรู้เรื่องของเราเหรอ
ตอนแรกไอก็กังวลค่ะแต่ตอนนี้นางมีจุดอ่อนซะแล้วครูปุ้มปุ้ยไม่ต้องกังวลนะคะนางไม่กล้าแล้วล่ะ
โอเคจ้าแม่หวานใจทำยังไงกันเนี่ยโหดเหมือนกันนะเราครูต้องระวังแล้ว เฮ้ยนี่มันซองผ้าป่ามาอยู่ในล็อกเกอร์เราได้ยังไงแต่ว่าข้างในมันไม่ใช่ซองผ้าป่านี่หว่า ไงเธอสินะที่ชื่อบิวส่งซองนั่นมาเล่นตลกอะไร อืมถ้าเที่ยวถือเป็นจดหมายรักก็อาจจะโดนสังเกตเอาน่ะก็เลยทำแบบนี้ นักเลงวินถ้าโอเคเราก็คบกันนะถ้าไม่โอเคก็ถือว่าทำบุญแล้วกัน
ยายบัวจ๊ะรู้อะไรไหมถ้าเทียบกันแล้วระหว่างเธอกับยายบิวน้องสาวเธอเนี่ยเธอเนี่ยมันก็นับว่าเป็นเหยื่อตัวโปรดของพวกเรามากกว่า เร็วเข้า เอากรรไกรมาตัดผมมันเลย อย่านะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะครูเคยบอกแล้วไงว่าอย่าแกล้งเพื่อน
เฮ้ย นั่นครูปอยที่เป็นครูพละนี่หว่า ถอยทัพก่อนเถอะยามฟ้า แกเก่งเทควันโด หืม ไม่สบอารมณ์เลย รอดตัวไปนะยายบัว อย่าเผลออยู่คนเดียวล่ะ ไม่รอดแน่ อะไรนะบิว วันนี้บิวไปขอคบกับหัวหน้านักเลงเหรอ
ก็บิวคิดอะไรไม่ออกนี่พี่บัวบิวไม่อยากโดนพวกนั้นคอยต้อนคอยแกล้งแล้ว ว่าแต่พี่เถอะวันนี้โดนแก๊งบูลลี่แกล้งอีกหรือเปล่าแต่ดูหน้าพี่ฟินฟินแฮะ
อะ อ๋อ วันนี้ครูปอยเข้ามาช่วยทันน่ะ ก็เลยรู้สึกขอบคุณแก เฮ้ย วันนี้ยายนั่นมีผู้เดินตามด้วย
เอ่อวินในเมื่อเราคบกันแล้วอ่ะก็ช่วยไปส่งฉันให้ถึงชั้นเรียนนะ mission clear จริงด้วยแฮะพอเห็นว่าฉันเป็นแฟนกับหมอนี่ก็ไม่กล้าเข้ามายุ่ง ส่วนตอนเย็นที่นายนัดฉันถ้าฉันทำเวรเสร็จไปเจอกันที่หน้าโรงเรียน เอ้าบัวว่ายังไงมีอะไรหรือเปล่าได้เวลาเลิกเรียนแล้วนี่จ๊ะ
เอ่อ คือว่าบัวอยากจะขอเฟซไลน์หรืออะไรก็ได้ที่ติดต่อครูปอยได้อะค่ะ
ได้อยู่แล้วจ้ะดีซะอีกครูจะได้คอยถามว่ามีใครมาวุ่นวายแต่ละวันไหม
ดีใจจัง ทำไมเราต้องดีใจขนาดนี้ด้วยนะ
ก็นึกว่าจะชวนไปที่แปลกๆไม่นึกเลยนะว่าจะมาที่นี่ แล้วทำไมถึงพามาที่นี่ล่ะ เรื่องนั้นไปถามเพื่อนเธอมาเขาบอกว่าเธอชอบ เอ๊ะแมวข่วนเขานี่ยุ่งแล้วแบบนี้เขาจะต้องเขาเป็นนักเลงนี่ เจ้าตัวแสบเอ้ยนี่แน่ เอ้าไม่ทำอะไรหรอเขาใจดีจังฉันคงต้องเปลี่ยนมุมมองคนใหม่แล้วเขาก็มีมุมที่ฉันไม่เคยเห็น
ดีใจด้วยบิวน้องพี่ สรุปว่าเธอกับเขาไปด้วยกันได้ดีเฉย
ใช่แล้วพี่บัว ตอนแรกก็กะว่าจะคบเพื่อเอาตัวรอด ตอนนี้ว่าจะจริงจังแล้ว พี่เองถ้าชอบใคร ก็บอกเขาไปนะ
ดะเดี๋ยวสิ คือว่าพี่น่ะไม่ได้
อย่ามาปฏิเสธเลยนะ ใช้วิธีเดียวกับบิวก็ได้ ซองผ้าป่าไง ถ้าเขารักก็โอเค ถ้าเขาไม่รักก็ชวนเขาทำบุญ ใช้ชีวิตแบบไม่ซับซ้อน ถ้าชอบใครก็บอกเขาตรงๆ
โหยลูกพี่วิน โดนใครดักตีมาละนั่น
น่าจะเป็นหนึ่งในแก๊งสาวๆที่ชอบบูลลี่ เอ่อ แฟนข้าน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแบบเนี้ยมันลอบกัดชัดๆนี่หว่า ว่าแต่ลูกพี่พูดคำว่าแฟนเต็มปากเลยนะ
เออเออ จะให้ใช้คำว่าอะไรล่ะ พรุ่งนี้ไปเคลียร์ด้วย ถอยไปนะ ถ้าวินรู้ เขาไม่ปล่อยผ่านแน่
นี่ วันนี้น่ะ ไอ้นักเลงแฟนเธอมันเดี้ยง ไม่ได้มาโรงเรียน เธอเสร็จฉันแน่
น่ะ นี่พวกนายไม่โดดร่มไปเฝ้าลูกพี่พวกนายเหรอ
เสียใจสาวๆ เป็นคำสั่งจากเขานะสิ ว่าอย่ามาแตะต้องแฟนเขา
หน่อย เมื่อกี้เนี้ยไม่สบอารมณ์เลย มาแก้มือกับยายนี่แทนก็แล้วกัน
โทษทีนะ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะจ๊ะ
ค่ะ ครูปอย
ตอนแรกครูก็งง ตกใจด้วยจ้ะ ที่มีซองผ้าป่ามาอยู่บนโต๊ะ
เอ่อ ก็ตามเนื้อหาด้านในค่ะครูปอย ถ้าครูโอเคก็ดีไป แต่ถ้าไม่ ก็ถือว่าชวนทำบุญนะคะ
อย่าเพิ่งทำหน้าแบบนั้นสิจ๊ะบัว บัวเป็นเด็กดี ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ครูต้องปฏิเสธเลย
ถ้าอย่างนั้นก็เซเยสสินะคะ
ตอนแรกฉันอยากคบนายเพื่อเอาตัวรอดจากแก๊งบูลลี่ ฉันขอโทษนะวิน แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันชักชอบนายจริงๆ นายทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่าบางครั้งคนที่ดูดักดักแต่ภายในเป็นคนดีก็มี งั้นเราก็เหมือนกันนะสิ เพราะว่าฉันก็ชักจะชอบเธอขึ้นมาจริงๆเหมือนกัน
เรามีการ์ตูนสนุกนุกและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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  ฮ่า ฮ่า ฮ่า